Here, Lola, there's some food for you here too.
I love it.
Yeah.
Thank you.
You're welcome. I'm happy.
Okay. Krisna made a dessert.
Oh, you were talking about it, but I didn't know that you brought it with you.
Yes. Yeah. สวัสดีเจ้า วันนี้น้องจะมาเนี่ยบัวลอยมันเทศนะเจ้า ก็มีมันอยู่สองแบบ อันนี้เป็นสีส้ม ตั้งในสีส้ม แล้วก็อันนี้ตั้งในเป็นสีขาวนะเจ้า พอดีว่าวันพุธนี้เราจะไปกินข้าวกันตีบ้านอีปออีแม่ แล้วก็น้องสาวนะเจ้าเชน่า แล้วก็สามีเปิ่นไอจอนเนาะ แล้วก็ลูกบ่าวสองคนเนาะ ก็จะมาจากเท็กซัสนะเจ้า ก็ตื่นเต้นขนาดเลยบ่ฮู้จะเนี่ยหยังไปฮ้อมเปิ่น ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเนี่ยขนมไทยไปละกันเนาะ กูคนก็กินได้อะกะ โอเค วันนี้น้องหัวยุ่งไปหน่อยเพราะว่าเนี่ยกะนักเจ้า โอเค เดี๋ยวน้องจะเอาไปล้างแล้วก็เอามาหั่นก่อนเจ้า ตอนแรกน้องก็ว่าจะเนี่ยบัวลอยแบบที่เฮาเอามันไปนึ่งก่อนแล้วก็เอามาคลุกกับอันแป้งข้าวเหนียวนะเจ้า แต่ว่าเวลามีน้อยเนาะก็เลยว่าจะตัดเป็นลูกเต๋าเสร็จแล้วก็เอาไปคลุกกับแป้งมันนะเจ้าบ่แน่ใจว่าเปิ้นฮ้องบัวลอยอะหยังบัวลอยแก้วก็เจ้า คล้ายๆกับที่เฮาเนี่ยทับทิมกรอบ เออคล้ายๆประมาณนั้นเนาะเสร็จกำนี้น้องก็อันหั่นเป็นลูกเต๋าเรียบร้อยแล้วนะเจ้าน้องก็เอาไปต้ม ต้มหมอกให้มันสุกสักประมาณเกิงเดียวก็พอนะเจ้าถ้ามันอันมันจะเละล่ำน้องก็กึดอยู่ว่าจะเนี่ยขนมมันยังดีที่คนเฒ่าเพิ่นกินได้เจ้า ตีเกี่ยวง่ายๆเอกะ วันนี้ก็จะมีอุ้ยสามคนนะเจ้า มีคุณตาคุณยายแล้วก็คุณย่าน้องก็ว่าเออเนี่ยบัวลอยเนี่ยจะได้เกี่ยวง่ายๆดีเอกะ อันนี้มากองน้องต้มสุกมาให้บดีแล้วเราก็มาคลุกกับแป้งมันนะเจ้า แป้งมันก็ได้มาจากร้านไทยลาวเนาะขับรถลูกบ้านไปก็ประมาณสิบนาทีเจ้า ก็ไปหาของไทยๆได้แต่ก็บ่ได้มีกุยางนะเจ้าเนาะ อ่า อันนี้น้องก็เอามาหล่อนเอาอันข้าวแป้งที่มันเป็นเศษนะเจ้าออกไปนะเจ้า อันนี้ก็เนี่ยคล้ายกับทับทิมกรอบนะเจ้าไผเนี่ยจางก็สูตรนั่นเลยน้องก็บ่ได้เป๊ะๆอย่างกับสูตรเนาะ เออ มีอันหยังเฮาก็ใส่นะเจ้าเนาะ อันนี้น้องก็กลับลงไปต้มแหมกำนะเจ้า ถ้าสมมุติว่ามันสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาเอกะเราก็ตักออกมาเลยแล้วก็น้องก็จะแยะน้ำกะทินะเจ้า ก็อันอีแม่เปิ้นก็บอกมาว่าอันบ่ใครให้อุ้ยกินหวานล้ำไปนะเจ้า เฮาก็จะใส่น้ำตาลน้อยเดียวก็พอเอกะ อ่า แล้วก็เอ่อกะทิติเพ่ก็จะเป็นกะทิกระป๋องนะเจ้า น้องก็ลองหลายยี่ห้อละ บางยี่ห้อมันก็จะออกเป็นสีดำๆนะเจ้า ก็บ่ค่อยได้ใจเนาะ ตีน้องชอบก็จะเป็นยี่ห้ออร่อยดีเจ้า มันขาวแล้วก็มันบ่ค่อยเป็นไข่เนาะ เขย่ากำเดียวก็เข้ากันเนี่ยกะ อันนี้น้องก็ใส่น้ำตาลปึกไปสองแอนนะเจ้า เอ่อบ่อยากให้มันหวานล้ำเนาะก็ใส่เกลือไปเหียน้อยก็ได้ละเจ้า Alright.
Um, no, he's not a licensed electrician, but he has like done all the stuff.
Okay. And some um that
And so it's basically like the best side job for
the
Cantaloupe?
people.
yeah, actually we use Thai melon, but
He wants to get his license this year.
Oh, it's different?
yeah.
I'm gonna try a little bit.
Yeah.
I took a bite of cantaloupe the other day and I was fine.
And that's uh coconut milk.
Coconut milk. Love coconut milk.
Yeah, well, that's just, he has a full-time job, is which is installing solar.
Shot.
<laughs>
Installing solar panels. It's not his main thing.
Mix.
Yes.
Yeah.
Yes. Remember? It's, it's the same as Aunt Leona's birthday?
Oh. Mmm.
April fourteenth?
It's delicious.
Yeah.
Yeah.
Did you try this?
And so you said you didn't, you said you weren't gonna write it down because it was the same as Aunt Leona's.
No, I didn't. I put it in my calendar.
Okay.
My calendar.
Yeah.
Yeah, I didn't even write it on
What is it?
Yeah, so
It's uh sweet potatoes.
Yeah.
Potato?
Yeah. So we celebrate our birthdays together.
Sweet potato.
Damn.
Don't get old.
Um, is, here, Lola, there's some food for you here too.
<laughs>
I love it.
Yeah.
Thank you.
You're welcome. I'm happy.
Okay. Krishna made a dessert. Oh, you were talking about it, but I didn't know that you brought it with you.
Yes. Yeah. ท่านนี่ก็เป็นแม่อุ้ยเจ้า เป็นแม่ของอีแม่แอดแบรดก็อ่าบ้านเฮาก็จะฮ้องว่า grandma นะเจ้า เอ่อแม่อุ้ยก็ใจดีเจ้า เอ่อมีหยังก็จะแบ่งให้น้องตลอดเลย เฮาก็จะอู้กันตลอด แต่ว่าตอนที่น้องอยู่เมืองไทยนะเจ้า เฮาก็จะส่งอีเมลหากันเนาะ เพราะว่าแม่อุ้ยบ่ได้ใจ๊อันสมาร์ทโฟนนะเจ้า เฮาก็เลยวิดีโอคอลหากันบ่ได้เจ้า
How do you say welcome again?
What? ยินดี
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ Good.
อืมอร่อยมาก
อะไรวะ
ขอบคุณครับ
คนตะกี้เป็นไอ้จัสตินเจ้า เป็นไอ้บ่าวของไอ้แบรด ก็หลายคนก็หันในหลายวิดีโอแล้วเนาะ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะเจ้า น่าจะคล้ายๆกัน อู้ก็จะเหมือนกันนะเจ้า เป็นคนตลกขนาดเลย แล้วก็คนนี้เป็นอันน้องนิสาเบลนะเจ้าอ๋อเป็นน้องสุดต้องเลย ก็ทั้งหมดจะมีอยู่สี่คนนะเจ้า มายิงสองคนประจายสองคน อายุก็ใกล้กันหมดเลยเจ้า ห่างกันแค่ปีเดียวปีเดียวหมดเลย แล้วก็ตึ้งไปแล้วก็เคยก็อายุใกล้กันนะเจ้า ยังน้องกับปีไปเนาะปีลิสาก็อายุเท่ากันเนี่ยกะ แล้วก็ปอกับแม่ก็บอกว่าเหมือนได้ลูกแปดคนเลย <laughs> ไปไหนก็จะโลโลโลเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันนะเจ้า แต่ว่าเฮาจะมีกิจกรรมร่วมกันตลอดเนาะ ติดหนึ่งก็จะปะกันประมาณ สองสาม ครั้ง แล้วแต่ว่าจะไปปะกันที่ไหนอะกะ ท่านนี่ก็เป็นป้าอุ้ยเจ้าหรือคุณตานะเจ้าเนาะ ก็บ้านเฮาฮ้องเปิ้นว่าป้าป้านะเจ้า ป้าอุ้ยก็ใจดีเจ้า แล้วก็มีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังตลอดเลย ซ้ำเตือนน้องก็ฟังเปิ้นบ่ค่อยออกเจ้า ก็จะบอกเปิ้นว่าเออป้าอุ้ยอู้จ้าๆได้ก็อย่ากะ แล้วก็หูเปิ้นก็บ่ค่อยดีแล้วเจ้า เฮาก็เวลาเฮาอู้เฮาก็ต้องให้เปิ้นหันปากเฮาตัวเจ้า เออป้าอุ้ยก็เคยยาการอยู่ตีนาซานะเจ้า เออเป็นอ่าฝ่ายวิศวกรนะเจ้าเนาะ ป้าอุ้ยก็บอกว่าขนมของน้องล้ำขนาดเลย อีแม่บอกว่าให้อุ้ยกินแค่ถ้วยเดียวก็พอ แต่ว่าอุ้ยลักไปกินแหมสองถ้วยเจ้า กินคนเดียวเสี่ยงเรื่องเลย Okay.
Okay. <laughs> I worked at J P L for fifty years.
Fifty.
Five oh.
Wow, can you show the logo NASA?
Yeah, so here it was NASA.
Yeah. So cool.
In Thailand we say สุดยอด It's awesome. วันนี้เราก็มีการรวมญาติเจ้าก็มากันทั้งหมดประมาณซาวกว่าคนเนาะแต่ว่าถ้ารวมญาติแต้ๆนี่ก็ประมาณห้าสิบกว่าคนนะบ้านเราก็เป็นครอบครัวใหญ่เจ้าแล้วก็อีปอเปิ้นก็มีพี่น้องอยู่สี่คนเจ้าวันนี้เปิ้นก็มากันหมดเลยเนาะเปิ้นอยู่ต่างรัฐนะเจ้าเปิ้นบ่ได้อยู่เพเนาะแล้วก็อีแม่ก็ยะกำกินหลายอย่างเจ้าแต่น้องก็บ่ฮู้จะยะหยังมาฮอมก็เลยยะของหวานมาฮอมแตนเนี่ยกะพอป้าอุ้ยลักมาตักคนเดียวหนักเลย <laughs> ซุ่มถ้วย แต่น้องก็ไปบอกอีแม่นะเจ้าว่าอุ้ยกินคนเดียวสามถ้วยถ้วยสุดท้ายนี่ซุ่มถ้วยเลยก็จะได้ช่วยกันสังเกตอาการเบาหวานนะเจ้าแต่ว่าอุ้ยบอกว่ากินยามาแล้วไอ้กะเออแล้วก็เดี๋ยวปิกบ้านไปก็จะไปออกกำลังกายละไอ้กะแล้วก็บ่อยากจะคัดเปิ้นเนาะเปิ้นหันเปิ้นกินล้ำเนี่ยนะเจ้าอันนี้ก็ไอ้แบรดก็กินกวนนะขนมไทยนะมาเพ่ก็ลูกเปิ้นกินแหมกินคนเดียวหลายถ้วยเลยไอ้จัสตินก็กินหลายถ้วยเหมือนกันเจ้าก็ดีใจเจ้าที่ว่ากูคนเปิ้นชอบกินขนมเฮานะเจ้าเนาะ Mom, the chicken is so good.
Oh, thank you. I worked really hard making it all by myself.
What what the name of it? ที่จริงน้องเคยได้มาแต่งบ้านเฮาเจ้าแต่งไทยนั่นน่ะไปซอที่ไหนก็บ่มีไอ้กะก็เลยใส่เมลอนแตนอันนี้น้องก็ปรุงให้แม่อุ้ยนะเจ้าแม่อุ้ยแหมคนหนึ่งอ่าเป็นคุณย่านะเจ้าเอ่อบ้านเฮาก็จะฮ้องเปิ้นว่าโลลาเนาะแม่อุ้ยคนนี้ก็ใจดีเหมือนกันเจ้าแล้วก็แม่อุ้ยบ่ได้อยู่กับเฮาเจ้าเปิ้นก็อยู่ตีอันสถานพยาบาลเนาะตีหั้นก็เป็นเหมือนบ้านเนี่ยแล้วก็มีหมอมีพยาบาลดูแลแล้วก็มีเปื้อนตัวเจ้าเพราะว่าอ่ามีปัญหาตรงที่ว่าแม่อุ้ยเปิ้นมีอ่าโรคความจำเสื่อมนะเจ้าก็เลยว่าต้องไปอยู่จะอั้นจะปลอดภัยกว่าเอกะเปิ้นก็จำได้นักอยู่นะเจ้าจำได้เกียบกูคนเลยแล้วก็จำน้องได้ตัวเอ่อก่อนหน้านี้อีปอก็โชว์โหบเฮ้ออุ้ยพอเอกะแล้วว่าเออเนี่ยจะเป็นหลานป้าเอกะก่อนตีน้องจะมาที่อเมริกาแม่อุ้ยก็กองท่าเออมาได้จะมาแล้วก็บ่กองเฮาป้ากันนะเจ้าแม่อุ้ยก็ให้เลยเปิ้นก็ว่าเออน้องอย่ามางามแต่ว่าแล้วเปิ้นก็อู้ซ้ำกำเก่านะเจ้าเปิ้นจำบ่ได้ว่าเปิ้นอู้ไปแล้วน้องก็ให้แหมจู้กันให้นะแล้วก็อันเปิ้นคล้ายๆกับแม่อุ้ยน้องเนาะเป็นแม่ของอีแม่น้องก็อ่าเฮาก็จะได้บ่เคยป้ากันกำเตี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามีความผูกพันกันนะเจ้าเวลาที่เฮาจะไปป้าแม่อุ้ยโลลาหรือว่าเฮาจะอันป้าเปิ้นมากินข้าวที่บ้านหรือว่าออกไปแอวตั้งนอกนะเจ้าเฮาจะต้องทำนัดกับพยาบาลก่อนเนาะเพราะว่าเปิ้นมีตารางไว้อยู่แล้วหรือว่าบางเตื้อก็จะมียาเอกะเฮาก็จะได้เอ่อบอกเปิ้นก่อนแล้วเปิ้นจะได้จัดการได้เอกะแล้วก็ต้องบอกเปิ้นตัวว่าเฮาจะปิกกี่โมงเจ้าเอ่อการจัดการของเปิ้นดีขนาดเลยเจ้าอันนี้น้องก็ถามแม่อุ้ยว่าล้ำก็ขนมเอกะแม่อุ้ยว่าล้ำดีขอแหมถ้วยได้ก็ ก็ตักให้เปิ้นแหมน้อยนะเจ้า น้อยเดียวเนาะ ก็อันอู้กั๋น เวลาเฮาอู้เนี่ยก็เหมือนกั๋นเจ้า กับผู้สูงอายุต้องหื้อเปิ้นหันปากเฮานะเจ้า แล้วก็ซ้ำเตื้อเปิ้นบ่ค่อยได้ยินเฮา เฮาก็อันอู้ใก้ๆเปิ้นน้อยเจ้า แล้วก็อันนี้ก็เป๋นแหวนหมั้นของน้องนะเจ้า ก็เป๋นอันเพชรของแม่อุ๊ยโลลาเจ้า เออ เปิ้นก็จ๋ำได้เนาะ เปิ้นก็ดีใจ๋ โอ้ งามขนาดเลยอะกะ
Mm. Oh, it's like macapuno.
It's kind of like macapuno.
Yeah.
Yeah.
Maca what?
Mac- macapuno.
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 Is that Filipino?
In the Philippines, yes. It's uh, coconut and milk and sugar.
อ๋อ โอ เค
So it's pretty much the same thing, yeah.
วันนี้รวมตึงหมดประมาณซาวกว่าคนเจ้า แต่ว่าน้องก็ถ่ายมาบ่เสี้ยงนะเจ้า เพราะว่าเวลาเฮาปะกั๋นจะอี้ เฮาก็จะใจ๊เวลาร่วมกั๋น อู้กั๋น แล้วก็กิ๋นข้าวตวยกั๋น ไขหัว อู้เรื่องตลกอย่างเงี้ยกะ เอ่อ ก็จะถ่ายเฉพาะเวลาตี้เฮามีโอกาสได้ถ่ายนะเจ้า แล้วก็มีน้องน้อยตวยเนาะ น้องก็เอ่อตกลงกั๋นแล้วกับครอบครัวนะเจ้า ว่าเฮาจะบ่ถ่ายน้องน้อยออกอันสื่อนะเจ้า อันนี้อีป้อก็เอาเสื้อยืดหื้อน้องเจ้า เป๋นเสื้อยืดโรงเรียนคาราเต้ของอีป้อ โรงเรียนอีป้อก็เปิดมาเมินแล้วเจ้า ก็อ่าหลายคนอาจจะฮู้แล้วเนาะว่าอีป้อเกยแสดงหนังคาราเต้คิดออริจินอลตวยนะเจ้า แล้วก็ตังหลังอ่าของเสื้อยืดนะเจ้าก็มีนามสกุลของเฮาติดอยู่เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป๋นนามสกุลน้องตวยอะกะ แล้วก็ครอบครัวเฮาก็มีกฎนะเจ้า ไผตี้เป๋นเขย เป๋นใป๊ หรือว่าหลานนะเจ้า เฮาก็จะต้องไปเฮียนคาราเต้ตี้โฮงเฮียนอีป้อตวยอะกะ แล้วก็น้องจะได้เฮียนปี๋หน้าเจ้า บอกเลยว่าครอบครัวเฮากิจกรรมนักขนาดนี้บ่ได้ว่างเลยเจ้า